น้ำหนักของคุณบนโลกนี้เท่าไหร่ 84.7 ล้อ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 นี่ไงถ้าเราขึ้นไปเหยียบเราจะบอกว่าดวงจันทร์ <laughs> อุ้ยหลอดไฟร้อนมากนะ เบาๆเบาๆเบาๆ เราหมุนเบาๆนะลูกหมุนเบาๆการหมุนตัวเองของดาวเคราะห์แคระ อุ้ยระวังลูกตาโอ้โหโอ้โห คืออะไรอ่ะ เบาๆ อะไรอะคะ